สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะพามารื้อบอนสีนะเอาปลูกใหม่ เพราะว่ารู้สึกดินเขาจะแน่น พอได้ฝนมาแล้วก็ไม่ค่อยเติบโตนะคะเนี่ยเหมือนที่ย่าถ่ายมาให้ดูนี่ ขึ้นมากระท่อนกระแท่นนะคะ ก็เลยมารื้อเอาหัวเขาเอาส่วนที่มันเน่าออกนะคะ จากนั้นก็เลยมาแช่น้ำเอาไว้หนึ่งคืนนะคะเนี่ยอันนี้ย่าแช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้ว แล้วเราก็จะมาเตรียมดินปลูกนะคะ ดินปลูกก็จะมีแกลบเก่า ขี้ควาย แล้วก็เศษใบลำไยแห้งนะคะ อันนี้ก็เอาใบลำไยที่มันยังไม่ผุนะคะ เอามารองก้นกระถางก่อนนะ เผื่อมันกันที่ดินที่มันจะร่วงออกนอกกระถางนะ จากนั้นก็เอาดินที่เตรียมไว้คลุกเคล้ากันให้เข้ากัน แล้วก็เอามาใส่กระถางนะคะ เนี่ยดินจะหลวมมากนะคะ เราก็จัดเก็บใส่กระถางนะ เตรียมเพื่อที่จะปลูกนะคะ จากนั้นก็เอาหัวบอนสีที่เราแช่ไว้เอามาปลูก อันนี้ย่าจะปลูกกระถางหนึ่งก็สองหัวสามหัวนะคะ หัวที่ขนาดใหญ่ก็ใส่สองหัวที่เล็กๆก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ อันนี้ปลูกเราจะไม่ถมลึกนะคะ ไม่ถมลึก เนี่ยเห็นไหมคะรากเขาออกมาแล้ว อันนี้ แล้วก็กระถางนี้ปลูกหัวเดียวก็ได้นะคะ นี่ปลูกหัวเดียวเลยนะคะ เนี่ยดินเราก็ถือว่าเป็นดินใหม่นะคะ เนี่ยหลวมดินหลวมนะ ย่าก็จะปลูกแบบนี้นะคะ รอดูว่าเขาจะขึ้นมาไหมนะคะ ย่าถ้ามันขึ้นมาแล้ว ย่าก็จะถ่ายออกมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่านะคะ เป็นการปลูกแบบง่ายๆตามสไตล์ของย่านะคะ เนี่ยก็รอมันจะขึ้นมานะ